สอเมืองสุวรรณ นักมวยทางมุมน้ำเงิน สี่ธันวาที่อำเภอเทิงงานเพิ่งเข้าครับ ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสกับผู้บรรยายครับ ขวัญมงคลแก่นเมืองและก็ให้โอกาสกับคณะกรรมการตัดสินด้วย ชุดดาวรุ่งสำหรับบนเวทีเราจะใช้กรรมการ ธีรวุฒิเวียงชัยหรือดาวเหนือสชวลิต คู่นี้เป็นคู่ที่สองครับแดงอรรถชัยสอเมืองสุวรรณ ของเซียนเบิร์ดเขาแต่เขาเรียกว่า เกิดเป็นไก่ก็ต้องชนเกิดเป็นคนก็ต้องสู้ นี่เขาเรียกว่าซุ้มนักสู้ครับ เบิร์ดสอเมืองสุวรรณ ฝั่งน้ำเงินในทีมงานของเจ้าแชมป์ จอมยุทธแหวนโค้งเกรียงไกรครับ นั่นก็คือหินเพชรแหวนโค้งเกรียงไกร สำนักนี้นี่ถ้าพูดถึงแล้ว มันสุดที่จะเขาเรียกว่า เก็บอารมณ์ไม่ไหวครับต้องคิดถึงตลอดอาจารย์ถาวรโพสมมา ผู้ก่อสร้างก่อตั้งตำนานแหวนโค้งเกรียงไกร ยอดมวยเยอะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กเอ็ม เอ็ม สิบหก ปลายฟ้าเพชรภาคภูมิแพงชอน เยอะครับเจ้าแชมป์จอมยุทธ แหวนโค้งเกรียงไกร มาดูลีลาการไล่ลำครับ มาฝั่งแดงนี้ป๋าดอนครับปอห้อยน้ำทิพย์ ป๋าดอนนี่สมัยแต่ก่อนนี่กับทุโลก <laughs> ยังจำได้ครับล่างก่อน ทำให้คู่ต่อคู่งงครับ ดอกสองขึ้นบนเลย จอมเตะก้านคอสมัยอดีตนี่มาจำปาทองนะโลกาชัยไอ้ยา แม่ลูกนี้ไม่ผิดกติกานะครับไม่ผิดกติกาแต่ไม่สมควรทำครับไม่สมควรทำจังหวะแกเบิ้ลครับจังหวะแกเบิ้ล ล่างสลับบนนี่แหละครับ นี่คือมันก็ประเภทเย้าแย่แล้วครับ บางขวาไปอายา อ้าวขยับลอกออกขวาโดนซ้ายโต้ไม่ถึงต่อยซ้ายเตะซ้ายมาเป็นชุด มาเป็นชุด ดูครับแม่เจาะขาเจาะยางสอดในไล่สับแล้วครับ ประเภทเจาะยางคว้ากระจก มีสะดุดสะดุ้งทำได้ทำน็อกได้น็อก บ้านอยู่ไกลครับเมียก็คอยดอยก็สูง ไม่ต้องรอ โอ้โห ดาวเรืองอุตส่าห์มาครับวันนี้โปรโมเตอร์ อยากมาดูด้วยตราอาตาเปล่าวันนี้ยี่สิบสี่นี้การจะสรรหา ภรรยานายขนมต้ม เดี๋ยวนี้เขากลับชาติมาเกิดต้องสักยันต์กันหมด วันนี้นี่เบรกหน้าหรือว่าสบายแพรครับ มาชมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักมวย เมื่อระขึ้นซ้าย รวบในครับลัดเลาะ ตีได้ตีแทงได้แทง อ้าวปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ ตามต่อครับล่อกันแม่นๆ อาจจะชัยแดงครับน้ำเงินหินเพชร เสียบได้เสียบ ล็อกในไล่แขนหาเหลี่ยม ลัดล็อกออกเพชร เน้นได้เน้นตีได้ตี แม่นานเกินไปครับ ชุดเขาเรียกว่าดาวรุ่งโอ้ยแข้งซ้ายแล้วครับ
มาเลย
แม่
ขี่เข้ามาเลย
หมายหมายนี่ก้านคอนี่นะครับตัวเล็กจะเตะก้านคอตัวสูงครับ โอ้โหเขาจะสวมวิญญาณแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้ไหมใช่ นี่แหละครับ สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็น เราวัดกันที่ชื่อชั้นชั่วโมงบินและกระดูกมวยซ้อมมาดีก็มีโอกาส มวยนี่จะแข้งซ้ายแล้ว เห็นไหม แข้งซ้ายอาจารย์ชัย อาจารย์ชัยสับสับแล้วตี ยาวกว่าครับจะประชิดติดกำลังใครจะดีครับใครจะมาดี ค่ายแหวนโค้งเกรียงไกรนี่เขาเรียกว่า ยุคใหม่นี่มา มีเพชรภาคภูมิครับให้การสนับสนุนดูแลการซ้อมเจ้าแชมป์ดันหน้า ดันหน้าเอา
ฟิวตีฟิว เออเยี่ยมแล้วเยี่ยม
นักมวยพยายามหน่อยครับอย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ครับ อย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้เขาเอาแขนไปคล้องเชือกนี่ไม่ได้ครับ
ฟิวตีฟิว
เจ้าหินเพชรนี่ตีหน้ายักษ์เลยครับแม่สับล่างเอาวางลำตัวอาจจะใช้ลำตัวเอาต่อยขวาแข้งซ้าย สู้แล้วครับ รวบแล้วตีแข้งซ้ายตีขวาคืน แม่กรรมการก็เตือนตลอดนะครับเชือก
ฟิว
ลูกดีตีสวยแต่ว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ก็อย่างว่านะครับ พี่เลี้ยง เดี๋ยววัดวัดร่องกอ ยกที่สาม ดูว่า ใครตัดสินใจแน่กว่ากันแล้วโอ้ยโดนแล้วครับสองแข้งเอาบาไหนมาไหลแล้วแทงแล้ว ดันหน้าครับดันแล้วแทงแทงสองเมตรอายาโกงโกงโกงโอ้โย เอาละครับอย่างนี้เขาเรียกว่าสนุกแล้วนะครับ สนุกแล้วนะครับ
ฟิวเดินฟิว
เจ้าหินเพชร วางซ้ายซ้ายอีกแล้ว
ฟิวเดิน
ซ้ายอีกแล้ว ต้องไวต้องเร่งครับเสียบซ้ายอัตชัย อัตชัยดันหน้าหินเพชร หินเพชร ปล่อยมือ
ฟิวเข้า
ป่า
ฟิวเข้าฟิว
ใครออกก่อนแล้วได้เปรียบครับ
พูดอะไรเลย
มวยมันทางเดียวกันครับ
จะยังจะยัง
วางซ้ายดันครับ สับ โอ้โห แข้งซ้ายหลุด
มากี่มา
อ้าวเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อ้าว นี่แค่ยกสามนะครับอ้าวสับไป หนีหน้าดื้อๆเดี๋ยวกรรมการนับแล้วยุ่งเลยนะ หลุดโดนจังหวะสองนี่นะครับ
ฟิวจับฟิวจับ
ซ้าย
ฟิวจับเขาฟิวจับเขา
ทีมงานกะเจาะยางขว้างกระจกแล้วครับ
ฟิวเดิน
ดูครับแม่คือลงล่าง สับล่างนี่นะครับ
ฟิวเตะเขาฟิว
ต้องเลาะมาครับ ซ้ายคุย ไอ้บริเวณหน้าขานี่แหละครับ โดนเยอะๆย้ำๆนี่ยางซึมยางแตกแล้วยุ่งเลยนะ ขวารถโดนนี่แหละครับจังหวะสองต่อยซ้าย แม่เจาะยางแล้วขว้างกระจก นี่นะครับต่อยเตะเจาะยางแล้วขว้างกระจก เดินต่อขวาไปติดบังอัตชัย
ฟิวเข้าวงไหนฟิว
ต้องคิดไวทำไวครับ
ฟิวเข้าวงไหนเลยฟิว
คิดช้าทำช้านี่
จับจับ เข้า
อ้าวรวบอ้าวอย่างนี้ โอ้โดนรวบแล้วครับ มาอีกแล้วอุ้ย สับแล้วอ้อยา เขาเรียกว่าอย่าหันหน้าหนีแบบไม่มีปีมีคุยนะกรรมการนับได้เลยนะ ทีมงานก็สั่งเดินสั่งลุยสั่งชนนะครับตัวใหญ่ เดินชักช้าไม่ได้ครับ เจ้าหินเพชรคอยเจาะยางครับดูครับ บางครั้งบางทีก็เสริมด้วยศอก นี่นะครับเสน่ห์ของมวยไทยครับอาวุธสองหมัดสองเข่าสองเท้าสองศอกแล้วก็หนึ่งศีรษะเป็นส่วนของสมองในการคิดแข้งซ้ายไม่โดนอ่ะต่อยซ้าย
เข้าเข้า
ต่อยซ้ายเอารวบเป้าใน เสียบเอาสวยโดนซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกเม็ดหนึ่ง โอ้โห มันต้องโต้ต้องสู้อ่ะไปเจาะอย่าไปจับเชือก อย่าไปจับเชือกมันต้องดวลกันแฟร์ๆอย่าเอาเปรียบคนดูอย่าเอาเปรียบคนต่อสู้ เดินแล้วเดินลุยเดินขู่ มาต้องสู้ต้องบวก ตัวใหญ่ก็จะหนีไม่ได้ครับโอ้โห
มาเลยมาเลย มาเลย เออ เออมาเลย
เจ้าหินเพชร ไม่แน่จริงไม่ผ่านเชียงเคียนมาครับ จากเชียงคำ
ฟิวเขาฟิว ฟิววงในนะฟิว
โอ้โหอาวุธออกแต่ละลูกแต่ละดอกมา
เออคนนำแตกได้หนึ่งพันบาทว่ากัน เออยังดีว่ามีหมอธนเรืองยศเรืองศักดิ์มานี่ เย็บแผลเอาพ่อลุงอย่างเหรอ ลุงศิลป์นะครับจะให้คนทำแตก คนทำให้แตกหนึ่งพันบาทว่ากัน
มากลายมาเป็น
<laughs> สาธิตหน่อยป่อหน่อย
อย่างนี้ก็เรียกว่า โอ้โห
ฟิวเขาฟิวเขาเอาฟิวฟิวตามนะนี่
ยกสี่นะครับ
ต้องออกต้องทำนะครับ
นี่เรามาวางนี่ละทำแตกได้เอาไปเลย
เดินต่อเดินต่อเดินต่อมานะครับ อ่า อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมถ้วยรางวัลดูเดือดของ เต็นเจริญพรครับ โดยสทเจริญมูลงามครับสทเจริญครับ มีถ้วยรางวัลดูเดือดมาเตะซ้ายแล้วต่อยซ้าย โอ้โหเล่นกันมาสามยกยกนี้มาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ออกหลุดโดนจังหวะสองเข้ามาของ กีฬามวยไทย อ้าวยกสุดท้ายครับ สามยกสี่ยกก็ใส่กันมันครับยกนี้ มาเลยครับแข้งซ้าย ครับวันนี้ต้องขอ พระเดชพระคุณท่านพระครูพิสาร พัฒนพิพล เจ้าอาวาสวัดอร่องกอ ที่ท่านให้ความเมตตา
ถ้า
นะครับกับทีมงานเรา
ทำให้แตกได้นะมีลูกที่ใหญ่ใจหนึ่งพันนะครับนี่ มาวางนี่แล้วครับ
ฟิวฟิว ฟิวเข้าฟิว ฟิวเดินฟิวขอกำแล้วฟิวขอกำฟิว
หมดยกสุดท้ายครับ
<laughs> เออ ครับมาทั้งเพศพ่อผมดูแลเฮ้ถ้าทำให้แตกได้เลยกูเด้อ คนทำให้แตกได้สองพัน
ไม่มีปัญ